เอาไปนะงั้นนะ
อ่ะให้พีพี entertain หน่อย
อ่าพีพีเอนเตอร์เทนเนี่ยการละครมาแล้ว
เรื่องมีอยู่ว่า
เอาอีก
มาวันนี้มา
ยังไม่ได้เริ่มเลย
มาร่วมมาร่วม M M Live Store เปิดเปิดแบบใหม่แบบสับ
จะมาพูดว่าเป็นเดอะมอลล์ไม่ได้นะครับ เพราะนี่คือ
เออ
M Life Store
อ่าบะ
จะมาเป็นแบบเดอะมอลล์เหมือนกันไม่ได้
เออ
เอ็มไลฟ์โชว์เป็นยังไงพี่
โฉมใหม่มันดียังไง
เอ็มไลฟ์สโตร์เป็นยังไงอ่ะพี
เอ็มไลฟ์โชว์เป็นไง
อ่า
พี
มันแบบปรับปรุงใหม่แบบใหม่แบบสับ
อ่า
เออสับยังไงมีอะไรใหม่ๆบ้าง
ไม่บอกต้องมาเดินเอง
แล้วพีพีชอบอะไรที่สุด
ชอบทุกอย่างที่นี่ที่ M Life Store
อ่าอย่างเช่น
โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันเลยเนี่ย อ่าอย่างเช่น
อ่าอย่างเช่นอย่างเช่นเช่น
ฉันชอบอยู่แล้ว
ชอบอะไร
ชอบอยู่แล้วเดินห้างอ่ะ
อ่า
แล้วยิ่งเขาทำใหม่เป็น M Life Store คือคือแบบสุดๆเลิศ
เขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ คือไม่จำเป็นแล้วต้องมาอยู่ในเมือง อยู่ข้างนอกแบบรอบๆเมืองเนี่ย ก็แบบเก๋ไก๋ได้เหมือนกัน
อ่า
ก็เป็นเมืองเมืองบางกะปิครับผม
เรียกว่ามาที่เดียวครบเลย
ครบแน่นอนครับ ก็จะมีแบบหลาย ๆ โซน มีร้านเปิดใหม่ที่นี่เยอะด้วยนะครับผมของกินที่นี่ก็คือจัดเต็มมากๆครับ
แฟนๆมาเดินสิลูก
ไป
อ่าพี่กิน
ก็
แฟนๆมาเดินสิลูก
ทุกคนนะครับตอนนี้ไม่มีเลยนะครับ The Mall บางกะปิเปลี่ยนเป็น M Life Store บางกะปิต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอะไรหลายๆหลายๆอย่างมากๆนะทั้งเรื่องของอาหารที่พี่บอกหรือว่าอะไรต่างๆอยากให้ทุกคนลองมาเดินดูนะครับใครที่ว่างๆอยู่แถวนี้ก็มาลอง
เอ็มไลฟ์โซ
explore ดูว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างหรือว่าใครที่ไม่ได้อยู่แถวนี้ก็มาเดินดูได้นะผมว่าน่าจะมีอะไรแบบตื่นตาตื่นใจแล้วก็ให้เราว้าวกันมากมายครับผม
ครับผม จี เอ็ม Life Store ครับ
บางกะปิครับผม
จ้า
อ่ะพี่เพิ่งกลับมาจาก แอล เอ
ครับผม
เออเป็นไงบ้างงาน
เป็นไงฮะแฟชั่นโชว์
แฟเวก็สนุกดีครับ ก็เป็นอีกโชว์หนึ่งของทาง Balenciaga ครับผม แล้วก็พี่ว่าจริง ๆ มันมันก็เป็นแบบเหมือนประสบการณ์ใหม่ๆของพี่ด้วย เพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่พี่ไป แอล เอ นะครับผม แล้วก็มันได้อีก vibe หนึ่งเพราะปกติเราก็จะไปเจอกันที่แบบปารีสอะไรอย่างเงี้ยตลอด ครั้งนี้ก็เป็นที่ แอล เอ
โดนตัวไม่ได้แล้วฮะ
ทำไมอ่ะลูก
อ่ายังไงกินยังไง
เขาเป็น World Mega Star ไปแล้ว
Don't touch my hair
World Mega Star นะครับผม
พี่แพรบอก
อ่า ที่เป็นไงบ้างช่วงช่วงพีไฟได้เห็นไหม
อะไรนะฮะ
ได้เห็นไหม
ได้เห็น
ก็ก็เห็นเห็นเห็นเขาก็ลงรูปลงอะไรแล้วก็เห็นตามสื่อเหมือนที่
ที่ความเชี่ยวชาญของเขาไหม
มีชุดไหนบ้าง
อ่า
เห็นเลยหัวสีชมพูมาเลยอ่าเดินต้นปาล์มต้นอะไรแบบเต็มไปหมด ใช่ไหม
พูดกว้างๆมาก
เห็นแน่เห็นแล้วก็นั่งแล้วก็มันร้อนๆใช่ไหมแดดแรงๆ
ร้อนๆร้อนๆ
ใช่ใช่ก็ดี
ร้อนๆเลย
ดีใจเพราะว่าเขาก็ชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยกับทาง Balenciaga เขารู้สึกว่าเขาก็ดูเหมาะแล้วก็เขาได้ไปทำอะไรที่เขา happy อะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็ติดตาม support อยู่ห่างๆเหมือนกับทุกๆคนครับผม
อ่ะพี่ได้แรงบันดาลใจมาแล้วกับการเป็นแฟชั่นโชว์ครั้งนี้
ก็รู้สึกว่าได้ได้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมด้วย mood and tone ที่มันเป็น แอล เอ ด้วยก็ทำให้เราได้เห็นแบบอีกมิติหนึ่งละกันของเสื้อผ้าของ Balenciaga แล้วก็คอลเลคชันใหม่ที่เพิ่งเดินไปเนี่ยก็รู้สึกว่าก็มีอะไรแบบว่าเป็น casual wear ที่คนจะได้เห็นแบบเยอะขึ้น แล้วก็มีความเป็นสปอร์ตขึ้นมาด้วย
อ่ะล่าสุดที่ประกาศ fan meet ที่มาเก๊า
ครับ ที่มาเก๊า
อ่ะยังไงฮะ fan meet นี้
ก็เป็นอีก fan meeting หนึ่งครับผม ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ละกันให้เราไปเจอกันที่มาเก๊า
เอออันนี้แค่แบบที่แรกไหมฮะหรือว่าจะมีแผนอีกหลายๆประเทศ
ก็ที่จริงเราจะมี phase หลาย ๆ phase ที่ผ่านมาแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์เมืองอื่นๆด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มาเก๊าครับผม
เตรียมโชว์เตรียมอะไรยังไงไว้บ้างแล้วฮะ
ก็จริงๆเราก็ก็จะมีพอพอเป็น fan meet แล้วก็จะมีทั้ง part ที่มันเป็น part โชว์ part พูดคุยหรือว่า part benefit อะไรเงี้ยเราก็พยายามจะอ่า localize โชว์ของเราว่า เวลาเราไปที่ไหนเราอยากจะรู้ว่าแฟนๆในแต่ละที่เนี่ยเขามีความชอบยังไงมีวัฒนธรรมยังไงอะไรเงี้ยเราก็
แล้วเธอชอบอะไร
ฮะ
ชอบอะไร
ชอบอะไร
ชอบเธอตอบดิชอบเธอ
ตอบดิ
ชอบเธอ
ตอบก็ตอบ
ชอบเธอชอบ
M Mall M Lifestore บางกะปิ ชอบมากที่เนี่ยมามาครั้งแรกตั้งแต่เขารีเวทชอบทุกอย่างเลยอ่ะสวยจริงๆนี่อยู่หน้าโรงหนังนี่อยากเข้าไปดูโรงหนังเลยเนี่ยดูหนังเลยเนี่ย
เออ เออ
เออ
เออ
เพราะเพราะในแต่ละ
เปลี่ยนเรื่องไปเลย
fan meet ของประเทศอะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องเสียน้ำตาตลอดเวลาตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างมันเป็น moment ยังไง
เลิกแล้วคนเสียน้ำตาอะไรพี่
เออ
จะไม่มีคนร้องไห้อีกแล้วเหรอ
มันหมดยุคไปแล้ว New Year New Me
จริงๆพอไปไงใครจะเริ่มก่อน
จะไม่ลองแล้ว
ไม่ร้องแล้วพี่จะไม่ร้องไห้แล้ว
เขาร้องก่อนก่อนตลอด
เออ
พอกัน
วันนี้
ไม่เถียงด้วยจริงๆ
วัน
พอดิ
ไม่เถียง
นี้วันนี้ผมก็แทบจะร้องไห้
พอ
ทำไม
ให้กับความสวยงามของ M Life Store
อ๋อ
มันแบบน้ำตาแบบ
น้ำตาปริ่ม
แต่แต่ fan meet จัดจัดที่ต่างประเทศก็เยอะแล้วที่ไทยที่คู่กันเนี่ยยังไม่มีเลยอ่ะ
เออยังไม่เห็นเลยนะ
เออ
ก็ที่จริงก็จะมี plan ครับผมก็สามารถรอติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของพวกเราสองคน
มี plan อะไร
ฮะ plan หลายๆอย่าง
เออ
อีกนานไหมอีกนานไหม
จริงๆจริงๆมันยังติดคิวอยู่มาติดที่คิวใคร
ติดที่คิวฮอ
อ๋อ
หอไม่ว่างเหรอ
บิวกิ้นสบายใจแล้วไม่ใช่
แรงมาก
ที่คิวเราติดคิวฮ
เราแล้ว
พี่สบายใจแล้ว
อ
แรงมาก
เออ
แต่นี่เรื่องจริง
อ้าว
เรื่องจริง
แต่น่าจะได้เห็นกันใช่ไหมปีหน้า
อยู่ที่ฮอลล์ครับ
อยู่ที่ฮอครับเขาจะเขาจะมีเวลาให้พี่หรือเปล่า
เออ
อ่า
แสดงว่าฮอที่พูดถึงคือ Impact ใช่ไหมมันต้องใหญ่ขนาดนั้น
อาจจะเป็นเออ
ราชมัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ราชมังเลย เออถ้าพูดเรื่องที่ราชมังเลย
เราจะปิดสยามประเทศ
โอ้โห
พีพีรู้สึกไงก็บอกว่าพีพีเท่ากับคนไทยพูดกันรู้สึกไงแฮชแท็กในของเราอ่ะ
ใช่
ไม่คือเราก็ต้องหนี spoil ไง
อ๋
อ่า
ว่าเราจะปิดสยามประเทศ
อ
เออ อ่ะแต่ล่าสุดที่หลายๆคนรออยู่งานแสดง
เออ อ่า
งานแสดงปีหน้าที่พี่บอกว่าจะต้องมีผลงานการแสดงแล้วล่ะปีหน้า
ครับทำบิวกิน
อ่าถามจริง
อ้าวเขาถามไงพีพี
เออ
ก็ทำบิวกินให้บิวกินตอบ
อ่า
พีพีนี่เขาแบบ คิดว่าเขาน่าจะมีงานแสดงใช่ไหมปีหน้าเขาก็เตรียมตรงเตรียมตัวนะเมื่อกี้อยู่บนห้องถามไอ้ที่จะไปเรียน acting เพิ่มจะแบบอะไรอย่างนี้นะเขาแบบเตรียมตัวดีนะ
มั่วเปล่า
มั่ว
แต่หลายคนลุ้น
ยอมรับเลยเหรอ
หลายคนลุ้นว่าเออคนที่หลายๆคนคิดถึงอยากจะให้มาคู่กันอีกอ่าอาจจะเป็นบิวกิ้นหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ใช่เปล่า
ใช่เปล่า
เธอจะยอมมาเล่นด้วยเขาจะยอมมาเล่นด้วยเหรอพี่
เออ
เขาเล่นตัวเหรอเขาเล่นตัวเหรอ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบ mega star
โอ้ ไอ้
ฮะ เล่นถ้าเล่นอยู่แล้วถ้าพีพีเขาเอ่ยปากชวนเขาไม่เคยเอ่ยปากชวนผมเลย
อ่า
อ่า
ชวนฉันสิ
มาช่วยเลยมาช่วยตอนนี้เลย
เออ
ไปเล่นหนังด้วยกันปะ
เออ
ได้อยู่แล้ว
อ่า
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้เลยง่ายมาก
แค่นี้เลย ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมไม่อยากหลุด spoil ไงเดี๋ยวจะไม่สนุกกัน
เออ
แต่ถ้าจะเป็นจะเป็นซีรีส์เป็นละครหรือเป็นหนังเอาจริงๆแล้ว
เขาชวนเล่นหนังอยู่เมื่อกี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาด้วยกัน
เล่นหนัง
เป็น
อ่ะแล้วกล้องแพนมาทางนี้นะฮะ
อ๋อ
เราทำตัวเลือกละ เป็นเป็นการแสดงครับผมเป็นการแสดง
อ๋อ
หมายถึงตอนนี้เป็นการแสดงอยู่
แต่รูปแบบไหนก็เหลือเรา
ใช่
การแสดงอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้ก็ทำการแสดงอยู่
เอาแล้วนี่แล้วที่เขาบอกว่าพีพีเท่ากับคนไทยพูดไปเรื่อยนี่คือ
เรารู้สึกไงบ้างกับแฮชแท็กนี้
รู้สึกไงบ้าง
คนไทย
ก่อนหน้านี้เราเป็นพีพีชนะเลิศโครงการชนะเลิศตอนนี้เรามาเป็นพีพีเท่ากับคนไทย
เออ
คนไทยพูดไปเรื่อย
พูดไปเลย
เออ
ก็อย่างที่บอกไปเหมือนเดิมว่าแบบอยากให้ทุกคน happy มากกว่าครับผมก็แบบบางทีก็พูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ก็แบบพยายามตอบๆไป
แต่เราก็จะไม่ลดการพูดไปเรื่อยของเรา
อะไรนะครับ
เออ
ไม่จะไม่ลดการลดความพูดไปเรื่อยของเรา
จะไม่ลดกัน
ไม่ลด
เออ
ไปด้วย
เราจะไปให้สุด
เราจะไปให้สุด
เออ
ไม่งั้นถามคนข้างๆผู้ฟังเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
อะไรนะฮะ เหมือนเหมือนพี่เลยครับ
ในฐานะ
รู้สึกไงก็คล้ายๆกัน
อย่ากินเองมีห้ามเขาบ้างไหมเวลาเขาพูดแบบไปเรื่อยๆอะไรอ่ะ
เขาพูดไปเรื่อย
โอ้ยไม่มีใครห้ามเขาได้หรอครับพี่ พีพีเขาแบบเป็น World Mega Star ใครจะไปห้ามเขาได้ล่ะ
นั่นคือชื่ออะไรเนี่ยอันนี้เป็น mega star เป็น world mega star
World Mega Star
เออ
หรือว่าหรือว่าเวลาขัดแล้วเขาจะแบบว่ายังไงมาหรือว่ายังไง
ก็ไม่ค่อยขัดแล้วเขามีความสุขเวลาที่เขาแบบได้แบบนั่นนี่นี่นั่นเลยของเขาอะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบ
เล่นเล่นไง
รู้ว่าเขาพูดเล่นเขาก็เออก็มีความสุขก็ดีแล้วครับผม
สุดท้ายแล้วพี่พีรู้สึกเวลาเราพูดหลายคนรู้สึกว่าชื่นชอบแล้วมันก็เป็นมีม
ชื่นชอบเออความเป็น
ขอบคุณครับขอบคุณมากกว่าที่แบบเหมือนเหมือนเราแบบ ในความพูดไปเรื่องของเราคนก็ยังแบบว่าให้ความเอ็นด
ยิ้ม
ู อะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าเหมือนเราก็ได้ส่งความสุขให้แบบพี่ๆทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปีหน้าจะไม่พูดไปเรื่อยแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้
เปลี่ยนแล้ว New Year New Me
ไงพูดไปเรื่อย เนี่ยคือพูดไปเรื่อยว่าปีหน้าจะไม่พูดไปเรื่อย เนี่ยพูดไปเรื่อยอยู่เนี่ยใช่
เขาพูดไปเรื่อยๆอยู่
ด้วยแบบจะเป็น New Year New Me แล้ว
อ๋อ
อ่า
ปีหน้าพี่จะมาในมาดแบบสุขุม
อ่า
รอดูเลย
รู้ไหมว่าปีหน้ามันคือเดือนหน้าแล้วนะ
ยังไงยังไงยังไง
พูดในเชิงวิชาวิชาการเท่านั้นนะครับ
อ่ะเรียบร้อยแล้วอ่ะนิวเยียปีหน้าก็ที่ได้ข่าวว่ามีจะปล่อยเพลงใหม่เหมือนกันของพี่
อืม
ใช่ครับก็จะเป็นในต้นปีหน้าครับผมก็เดี๋ยวรอติดตาม
เออ จะมายังไงครับเพลงใหม่ที่พี่
เคยฟังยังเคยฟังมาแล้วนิดนึง
เคยฟัง
ด้วย
เคยฟังเมโลดี้ยังไม่เคยฟังเนื้อ ใช่ ก็ผมว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นภาพใหม่ของพีพีดีนะเพลงนี้รู้สึกว่าเขาได้ได้มาทำอะไรที่แบบ ผมมันรู้สึกว่ามันเหมาะกับเขาเวลาเห็นภาพนี้กับเขาผมรู้สึกผมในฐานะคนดูผมรู้สึกว่ามันว้าวเลยแต่ก็ ก็รอดูรอดู
อยากเป็นโปรดิว
แล้วพระเอกเอ็มวีคือคนนี้ไหมพระเอก
อะไรนะครับ
พระเอกเอ็มวี
เอ็มวีคือคนนี้ไหม
ยังเหลืออยู่นะ
เขาเป็น A-list เอเชีย
อีกแล้วนะ
ไม่ได้
เปลี่ยนตำแหน่งแล้วนะ
เปลี่ยน ไปเรื่อย
เปลี่ยน
เดี๋ยวนะ
แล้วนะ
นี่คือ A-list ของเอเชียพี่เขาจะมาเล่นให้หนูเหรอ
เออ
เราไม่กัดเราไม่กัดตา
เออ
เดี๋ยวเขาคิดค่าตัวมา ห้าสิบ ล้านดอลลาร์อย่างเงี้ยทำยังไง
เฮ้ยถ้าถ้ามีคนแบบจ้างผมเท่านั้นรีบติดต่อมาเลย ผม
โอเคเรียบร้อยขอบคุณคร
เอาเถอะ
ขอบคุณนะขอบคุณ
ข
ับ
นะ
อบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้อะไรกันเนี่ยวันนี้
เอาต้องไปเอาต่อเลยลูกสองคนต้อง
ได้เออ megastar
ลูกต้องพี่ออฟลูกหนึ่งสองเก่งมากครับผม
เอาต่อกล้องพี่นะลูกหนึ่งสองนะบง
อ่ะกล้องพี่ตาเอียอ่ะเอียหน้ามาอ่ะสายตาอ่ะมีความสุขจ้า
หลายตำแหน่งเหลือเกิน
พี่ลูกหายัง
ยังไม่ได้ถ่ายพี่อยากได้
อ่าความดี
ของพี่นะหนึ่ง